รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาปักหมุดเช็คอินกันที่ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมขับรถมาจากตัวเมืองมาถึงที่นี่อำเภอสันกำแพงตำบลบวกค้างนะครับ เป็นที่ตั้งของโคคุณฟาร์ม คือตอนแรกอะผมว่าคืออยากไปเที่ยวที่ไหนก็เลยไปถามพี่จูน พี่จูนเคยออกทริปกับเราครั้งหนึ่งอะนะครับไปออกจากสมาคมมัคคุเทศก์เชียงใหม่ พี่จูนบอกว่าให้มาที่นี่ ได้ยินชื่อครั้งแรกผมนึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องได้กินสเต็กแน่ๆเลย เราต้องได้กินเนื้อแน่ๆเลย เพราะว่าเอ่อชื่อโคคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วคือ ไม่ใช่โคขุนนะครับ เป็นโคคุณ C O C O O N โคคุณฟาร์ม ที่นี่ผมได้มาแล้วรับรองนะครับว่าคุณผู้ชมจะต้องติดใจแน่ๆ เพราะว่ามาเที่ยวที่เดียวแล้วครบทุกสิ่งอย่าง โดยเฉพาะเด็กๆ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ หรือจะเป็นวัยรุ่นก็ตามแต่ติดตามกันแล้วครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เช็คอินถิ่นเหนือโคคุณฟาร์มครับ สวัสดีครับคุณสุนทรครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณเอกครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ครับ อ๋อตอนนี้กำลังดูแปลงหม่อนนี่ฮะด้วยมันเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ครับ
มันทำให้แมลงเยอะมากเหมือนกันเราต้อง
อืม
ต้องพ่นด้วยไอ้ไอ้พวกสมุนไพรพวกอะไรให้เขานั่นเนี่ย แต่ของเราเนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ อันนี้คือเก็บได้เลยเหรอครับคุณสุนทรครับ
ฮะ เก็บได้แล้วฮะแล้วเราทานสดๆได้เลยนะฮะแต่พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เอ่อหมดฤดูของเขา นะฮะเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับคือคุณสุนทรก็จะเป็นผู้ก่อตั้ง
อ่า
โคคูนฟาร์ม
ครับผม
จริงๆแล้วก็จะมีหุ้นส่วนอีกหลายๆหุ้นด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ อ่าฮะฮะฮะก็เป็น ธุรกิจครอบครัว
อ๋อครับโคคูนฟาร์มโคคุณแปลว่า
นะฮะ โคคูนก็คือรังไหมเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
นะฮะ เออครับเพราะว่าพื้นเพเดิมเนี่ยผมทำเรื่องเกี่ยวกับเอ่อผ้าไหมไทยอยู่ละ
อ๋อ
นะฮะนะฮะนั่นกัน
อืมอันนี้ยังมันยังไม่สุกเต็มที่ใช่ไหมครับ
อืม ยังไม่สุกเต็มที่ฮะมันจะเปรี้ยวหน่อยแต่ถ้าสุกเต็มที่เนี่ยเราเอาไปทานไอ้พวกราสเบอร์รี่มันเบอรี่นั่นได้เลยครับ
คือตรงนี้ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาโคคูนฟาร์มอ่ะเขาได้เห็นเขาได้เล่นอะไรบ้างครับคุณสุนทรครับ
ถ้าในส่วนนี้เนี่ย เราจะทำให้เขามาได้เก็บเกี่ยวให้เขามีความสนุกสนานกับ กับการการเก็บผลลูกหม่อน
ครับ
ซึ่งบางคนก็ไม่เคยเห็นลูกหม่อนเป็นยังไง
อืม
นะฮะ ที่จริงไอ้วิตามินของมันเนี่ยพอๆกับไอ้ ของต่างประเทศเลย
คือตอนแรกเอกเข้าใจว่าต้นหม่อนมันเป็นต้นๆแล้วเราก็ไปเก็บแต่นี่มันมันสามารถทำโค้งเป็นซุ้มได้เหรอครับ
ใช่เพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยเราดัดแปลงหนึ่งให้สวยสองเวลามันโค้งด้วยกันเนี่ยเวลาผลผลิตมันเราจะเก็บเกี่ยวได้ง่าย นะฮะ
อ๋อเราต้องเก็บ
แล้วก็ส
เก็บที่มันเป็นสีเข้มๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้อร่อยถ้าเป็นสีส้มอ่ะคือเปรี้ยว
นะฮะ ฮะฮะสีส้ม ยังเปรี้ยวอยู่ เพราะว่าเวลาเก็บเนี่ยเราจะเก็บแบบ เออเข้มเข้มสุดๆเลยนั่นนะฮะฮะนี่ยังมี
ครับ
มีมีติดอยู่บ้าง
ก็พอเข้ามาเด็กๆก็จะได้มาเก็บ
สนุกอ่าสนุกสนานในการที่มาเก็บมาเพลิดเพลิน
เก็บไปชิมไป
เนี่ยจะชิมไป
<laughs>
<laughs> ได้เลยครับทางนี้
จริงๆเสร็จแล้วพอใบหม่อนก็ต้องเอาไปเลี้ยงตัวใหม่เงี้ยเหรอครับ
อ๋อ จริงๆแล้วพันธุ์ใบหม่อนเนี่ยจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นการเลี้ยงเอ่อปลูกอันนั้นน่ะให้ ให้เลี้ยงกับเลี้ยงหนอนโดยเฉพาะ
คนละสายพันธุ์อ่ะเด็กๆแยกกันนะครับว่าหม่อนที่เรากินกับหม่อนที่
อ่า อืม
ตัวใหม่กินคนละสายพันธุ์นะครับลูก
อ่า คนละสายพันธุ์เพราะว่าตัวตัวหม่อนที่เราทานเนี่ยใบก็จะเล็กกว่า
ครับ
เอ่อตัวหม่อนที่หนอนเขาทาน นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเลยมี มีอยู่สองชนิด
ครับแต่ตอนนี้คือตัวใหม่อะไรก็มีอยู่ใช่ไหมครับ
แต่ มีครับมีครับ
ถ้าเด็กๆหรือนักท่องเที่ยวเข้าไปดูนี่ได้ใช่ไหมฮะ
เราเนี่ยพยายามที่จะทำให้ ฟาร์มเนี่ยเป็นฟาร์มแห่งแรกที่ ทำให้มีประสบการณ์ในการว่าที่มาของเอ่อรังไหมเป็นยังไงเส้นไหมเป็นยังไง
ครับ
ไปถักทอแล้วเป็นยังไงไปมัดย้อมด้วยสีธรรมชาติเป็นยังไงเราต้องการที่จะรักษาอนุรักษ์ไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ให้ลืมเลือนไปกับอดีตเราอยากให้มันมีความต่อเนื่องของเรื่องพวกนี้เข้ามา
ครับ อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวหนอนดีกว่าคุณผู้ชมวันนี้รายการของเราก็เท่ากับว่าเป็นรอบภูมิภาคเป็นเมืองไทยดีๆกับเช็คอินรวมอยู่ในรายการเดียวกัน
ครับครับ ครับ เรา
ก็จะอยู่กันแบบนี้เอง
เชิญเลยครับ
คือสังเกตว่าโรงนี้ต้องแบบอากาศต้องเย็นๆหน่อยใช่ไหมครับคุณสุนทรครับ
พอดี อ่าฮะอากาศเย็นๆแล้วเขาก็จะเติบโตได้ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องป้องกันพวกเอ่อแมลงกับโดยเฉพาะพวกจิ้งจกพวกอะไรนี่อาหารโอชาของเขาเลย
อืม อ๋อครับ
เนี่ย <chuckles> ผนังจะเลยเลยดูเป็นธรรมชาติจริงๆ
อุ้ยจริงๆแล้วถ้าจิ้งจกหลุดมาตัวหนึ่งนี่คือ
นะ ก็อาหารโอชาของเขาเลยนะฮะ
สังเกตว่าเขาก็จะกินอยู่ตลอดเวลาไหมฮะ
แล้วข้าง ใช่ครับใช่ฮะจนจนกว่าพอช่วงเย็นแล้วเขาก็จะเริ่มหยุดกินแล้วก็จะนอนละ
อ๋อก็ชีวิตวงจรก็เหมือนคนเรานี่แหละ
แล้วก็กิน ครับ ใช่ครับแต่วงจรเขาสั้นฮะอยู่ในประมาณสักเอ่อยี่สิบแปดถึงสามสิบวัน
อ่ะสมมุติว่าได้ใบมาอย่างนี้เสร็จแล้วนักท่องเที่ยวต้องทำยังไงต่ออะครับ
นะฮะ อ่าอย่างเงี้ยได้ใบอย่างเงี้ย คือถ้าเราเราก็ปล่อยใบให้เขา
เอาเอาปกอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ลงไป อ่าฮะกบเข้าไปเลย
ต้อง หงายหรือคว่ำก็ได้
ได้ครับได้ครับเอาตามนั่นเลยครับเขาเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเขาก็นั่นเขาก็นี่คืออาหารเขา
อ๋อ
เชิญเลยครับนี่นะ
เออเด็กๆเห็นไหมครับ
นั่นล่ะ
เราก็จะได้แบบเหมือนป้อนตัวหนอนตัวไหมเราเราจับได้ไหมครับ
เออ
ไม่ควร
ก็ไม่จะไม่จับแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าอยากให้เด็กๆดูหรือว่าอะไรเนี่ยเรายกขึ้นมาก็เห็นเยอะแล้วฮะเดี๋ยว
ครับ ครับ
เนี่ยฮะพออย่างเงี้ยเห็นเต็มเลย
อืม
นะเราก็จะไม่ค่อยนั่นจะจับก้านก้านใบมันมากกว่านี้ฮะ
นี่ดูนี่
อ่านั่นแหละครับ <chuckles> ฮะ
<chuckles> โอ้ยเกาะกันเต็มเลยอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยเหรอครับที่เขาบอกว่าเอาเอาไปเป็นชาขี้ขี้ไหมเนี่ยนะครับ
คือคือไอ ตัว ขี้ของเขาอะ
ครับ
ที่มันหล่นลงไปในไอใบใบที่เขากินแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นเม็ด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 เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเป็นเอ่อสารที่
อืม
คนเขาเอ่อโดยเฉพาะทาง คนที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยเชื่อว่ามันมีประโยชน์
ครับ
เขาก็เอาไปทำชาไปทำอะไรแต่ส่วนใหญ่ของที่นี่เอาไปทำอะไรรู้ไหมครับ
อ๋อ เอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปผสมแล้วก็ให้ไก่ของเรากินด้วย
อ๋อเป็นอาหารไก่ต่อ
มันทำให้ มันทำให้ให้ไข่ที่ออกมาเนี่ยมีสุขเอ่อเป็นไข่ที่ healthy ขึ้น แต่ในในในขบวนการที่ไปเลี้ยงไก่ก็ยังมีอะไรอีกหลายตัวเช่นงาขี้ม่อนอะไรเงี้ยที่เราเอาไปให้เขาทานเพื่อมีโอเมก้า
คุณสุนทรคือตำบลบวกค้างนี่จริงๆแล้วพื้นเพเขาเป็นคนยองนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ในหมู่บ้านแถบนี้เนี่ยนะฮะเป็นชนยองที่อดีตที่ที่อพยพมาแล้วก็เขามาตั้งและสร้างหมู่บ้านเขามีวัฒนธรรมมีประเพณีมีความเป็นเอ่อช่าง
ครับ ครับ
นะฮะโดยเฉพาะเรื่องการทอผ้าเนี่ย
แล้วคุณผู้ชมที่เห็นข้างบนนี่คือเป็นตุงเป็นตุงของยองของของชาติพันธุ์ยองอย่างนี้นะครับ
อ่า อ่า ใช่ ใช่
ก็จะจะแบบดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คือซุ้มนี้ยังไงมาแล้วต้องมาถ่ายภาพ
อ่า
ก็เลยทำให้เราอนุรักษ์อะไรความเป็นยองไว้อย่างนี้แหละคุณสุนทร
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าความเป็นยองเขายังมี เสน่ห์และมีมนต์เสน่ห์ที่เราไม่น่าจะเอ่อหายไปจากใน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 ปะ
ครับ
ปัจจุปัจจุบันของเราก็
ครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกระบวนการขั้นตอนของการทอผ้า
ทอผ้ามัดย้อมสาวไหม
ครับ
แล้วก็มีมีมีหมดครบวงจรเลยที่นี่
อ๋อ ครับ
คือเราอย่างที่เรียนคุณเอกว่าเราอยากจะทำให้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่ครบวงจรแล้วทำให้คนเข้ามาเรียนรู้ได้สนุกสนานด้วยและได้ความรู้และได้ความอนุรักษ์ว่าเรามีกำพืชมาจากไหน
ครับก็คือมาที่เดียวแล้วครบทุกอย่างที่เห็นนี่คือเขาเรียกว่าเรือนกาสลองนั่นเองแต่ไม่มีของไม่มีซองปีบนะครับมีแต่กาสลอง
นะฮะ ใช่ครับ ครับ อาไม่ <chuckles> ใช่ ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเรือนแบบของคนยองเหรอครับ
เอ่อเราเราดัดแปลงเหมือนเหมือนเรือนคนยองเหมือนกันครับซึ่งจริงๆก็คือ
อ๋อ
พื้นเพของของบ้านในทางเหนือเนี่ยใต้ถุนจะโล่งข้างบนก็จะเป็นที่พักเป็นที่ทำนู่นทำนี่แม้กระทั่งบางทีก็เป็น
ครับ
ทำอาหารข้างบนแล้วก็
อันนี้
ครับผม
ครับ เม็ดขนุนอยู่เหรอครับ <laughs> เหมือนเม็ดขนุนมากเลยอ่ะ
<laughs> มันคล้ายๆเลย คล้ายๆเลยฮะ
จริงๆอันนี้เป็น
ที่บะนี่คือโคคูนี่คือรังไหมนะฮะ
ลังไหมที่เอ่อเป็นตัวไหมที่เราเอาใบหม่อนไปให้เมื่อสักครู่นะครับเด็กก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ฮะ ใช่ครับที่เลี้ยงอย่างนี้กัน ฮะฮะ
ชีวิตดีๆมีไหม อันนี้คือทำอะไรอยู่นะครับ
อันนี้เรากำลังสาวไหมซึ่งมันเป็นต้นแบบของการสาวโดยธรรมชาติเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะอยู่
อ๋อ
อยู่บ้าน แล้วก็บางเอ่อผู้ชายก็ไปทำเกษตรกรรมผู้หญิงก็จะอยู่ใต้ถุนบ้านทอผ้าสาวไหม
ครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะ ใน ในในโคคูนฟาร์มเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการเรียนการสอนให้กับ เอ่อเด็กๆเยาวชนหรือว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่มาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือพ่อเอ่อแม่กับลูกมาทำงานหัตถกรรมอันนี้มันจะเป็นทอง่ายๆเอ่อ basic พื้นฐานแต่ส่วนของที่มีคนทออยู่เนี่ย เขาเป็นเขาเขาเขาเป็นอาชีพเขา
ครับ
เขาทอประจำ
คุณผู้ชมอันนี้ก็จะใช้แบบของธรรมชาติทั้งนั้นเลยที่พี่เขาทำอยู่นี่เป็น
อ่าใช่
ต้นกล้วยอะครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เชือกกล้วยอ่ะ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 อันนี้ไหมอันนี้เชือกกล้วย
เชือกกล้วย อ๋อเชือกกล้วยอันนี้นะครับอันเนี้ย
ครับครับ
เชือกกล้วยก็คือมามาจากกาบกล้วยแล้วดึงเป็นเส้นเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งคนสมัยก่อนเขาก็ใช้มัดของอะไรอย่างนี้ได้นะลูกอย่างนี้นะครับ
ใช่เลย อืมอืม
แล้วก็เอามาถักทอพร้อมกับมะพร้าว
ครับ
ใบมะพร้าวอีก
ใช่คือที่นี่เนี่ยพยายามจะเน้นให้ความไปสู่ธรรมชาติให้มากที่สุด เด็กจะได้สัมผัสกับพวกธรรมชาติไปเก็บ เอ่อเนี่ยอย่างไปเก็บทางมะพร้าวมาแล้วก็มามามาเตรียมเพื่อที่จะถักทอ
ครับ
นะฮะส่วน เนี่ยเด็กบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้เลยว่าทำไมกล้วยมันมีกาบและอากาศมันสามารถเอามาใช้ได้ประโยชน์ทั้งต้นเลย
ว่ามันคืออะไร ครับ
ทั้งใบทั้งเอ่อลูกเขาปลีเขาเหนียวมากฮะ
คือมันเหนียวมากเลยนะเห็นไหมมันเหนียวมาก
นะ แล้วเราก็เอามาผสมผสานกับไอ้เส้นไหม กับไหมของเราเข้าไป
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะทอนั่น อ๋ออันนี้เป็นหลังจากเมื่อกี้เรา เอ่อสาวไหมมาแล้วเนี่ย
ครับ
เส้นไหมมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะพันกันเราก็จะต้องเอามา มาคลี่ให้เขาไม่ไม่พันกัน
จากกองเมื่อกี้คืออยู่ตรงนี้นะครับ
จากจากกองนี้อันนี้เราเอาไปฟอกย้อมสีธรรมชาติแล้วครับ
อ๋อ
แล้วเอามามามาปั่นเพื่อที่จะเอาไปเริ่มทอแล้วครับ
คุณสุนทรตรงนี้ก็จะเป็นแบบบึงบัวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับคือบัวนี่มันเกิดจากผมได้ขุดดินเพื่อที่จะเอาขึ้นไปถมข้างบน
อ๋อ
แล้วก็ได้ดัดแปลงบึงเนี่ย คิดว่าจะทำอะไรดีก็เลยปลูกบัวดีกว่าแล้วบัวนี่มันเป็นสัญลักษณ์สิ่งที่ดีๆของชาวพุทธของพวกเราด้วย
ครับแต่ว่าบัวเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่ของไทยอะเพราะแบบปกติแล้วของบ้านเรามันจะเล็กๆแล้วพอแดดแรงมันก็จะหุบไปแล้วแต่นี่ยังบานอยู่เลยครับคุณสุนทรนะครับ
นะฮะ อ๋อ เราก็เลยปลูกผสมผสานกันฮะเป็นเอ่อบัวแดงอังกฤษแล้วก็บัวสายของเราซึ่งอันเนี้ยพอพอสักสิบเอ็ดโมงหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะเริ่มหุบ
อ๋อ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบัวพื้นเมืองของเราบัวผันบัวผืนเนี่ยเขาจะเอ่อบานตลอดทั้งวัน มันก็เลยจะสลับกันก็เลยทำให้เอ่อทุ่ง
อ๋อ
บึงบึงนาเนี่ย นาบัวเนี่ยจะสวยตลอดเวลานะฮะ
ครับ อ๋อเป็นบัวแบบมันเป็นบัวที่มันเป็นสายพันธุ์อะเนาะมันดูสวยดีอะ
ครับ อ่าสายแล้วเพราะว่าบัวพวกนี้เนี่ยเราก็เป็นบัวที่เราทำด้วยด้วยความปลอดสารก็เราเอาสายบัวเนี่ยเอามาขึ้นเป็นเมนูอาหารด้วย
อ๋ออันเนี้ยเหรอครับ
ฮะ เอ่อบัวบัวสายนะฮะแต่บัวอังกฤษจะทานไม่ได้แต่ดอกเขาจะสวยมากฮะ
ครับครับ อันนี้คือบัวอังกฤษ
ครับอันนั้นเสีย
ไอ้สีเขียวนี่คือบัวสาย
เอ่ออ่าบัวสีเขียวเนี่ยคือบัวผันบัวผืนแล้วก็สีที่รองลงมาเนี่ยไม่เป็นบัวสายของของของบ้านเรา
ครับ ที่ที่สามารถกินได้
ที่เราเอามาทานได้ครับ
จุดตรงนี้คือถ่ายภาพแบบสวยมากเลยอ่ะ ผมต้องมาเช็คอินให้ได้คุณผู้ชม
ครับ
อีกจุดหนึ่งที่เด็กๆมาแล้วต้องตื่นเต้นแน่ๆครับคุณผู้ชมก็คือเราจะได้เห็น เป็นควายเผือก
ควายเผือก
อันนี้ได้มายังไงครับคุณสุนทรครับ
ควายเผือกชุดพวกนี้เนี่ยนะครับได้มาจากด้วยด้วยความบังเอิญก็คือเราไปถ่ายชีวิตเขา
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะตัวเนี้ยเขาชื่อมีโชคเนี่ย
โอ
มีโชคเนี่ยน้ำหนักมากเจ็ดแปดร้อยกิโลนะ
้ ครับ
นะฮะเขากำลังจะโดนส่งไปเมืองจีนผมก็คิดว่าโดนเชือดแน่ๆเลย
เกือบไปแล
แล้วก็ไป้ถาม
ว
ก็เลยไปไปถามซื้อกับเขา
ครับ
สุดท้ายเขาก็ก็ก็บอกราคาซะสูงมากเหมือนกันแต่ ด้วยด้วยบุญของเขาอะฮะก็รอดชีวิตมาได้นะฮะ
อืมอนุโมทนาสาธุ
นะเขาจะเป็นพ่อพันธุ์ที่สวยมาก
ครับ
ฮะได้ได้ลูกตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อโอโม่ฮะขาว
อ๋อแล้ว
ฮะ
อันนี้คือชื่อมีโชคตัวเมียครับ
มีโชคนะฮะ ตัวเมียชื่อโคคูนเนี่ยเป็นเป็นที่มาที่ที่
โคคูณอ๋อ
เด็กๆในฟาร์มชอบเรียกโคคูนโคคูน
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อโคคูนเลย
เสร็จแล้วเอ่อลูกออกมาก็เป็นโอโม
นะ เอ่อแล้วเนี่ยเขาก็ได้เป็นลูกโอโม่กัน ตรงนี้ก็เป็นเรือนต้อนรับก่อนนะฮะแต่อีกหน่อยก็จะดัดแปลงไปเป็นเรือนสมุนไพร
อ๋อ ครับ
เราจะปลูกสมุนไพรเพื่อเพื่อที่จะเอามาใช้ในฟาร์มกัน
ทั้งหมดทั้งมวลกว้างกี่ไร่ครับคุณสุนทรนะครับ
นะ ยี่สิบกว่าไร่ครับ
แล้ว
นะฮะยี่สิบกว่าไร่
เนี่ยครับหลังจากที่เราได้เห็นควายเผือกแล้วเราก็จะมาดูน้องไก่อุ๊ยเก็บไข่เลยเหรอ
นะ อ่าพวกไก่ซิลกี้ครับ ครับ
อืม เก็บไข่ไก่อารมณ์ดีฟองละห้าบาท
ต้น ครับ
ก็จะมี
ตะกร้า
ตะกร้านี้ไว้ให้น้องๆได้เก็บ
เพราะ เพราะว่าบางเอ่อบางครอบครัวเขาเก็บไข่เสร็จเขาก็จะไป เอ่อเจียวไข่ไปอะไรเด็กๆเขาก็จะสนุกสนานกับการเจียวไข่
ครับ
อะไรกันขึ้นเข้ามานะฮะแต่ไก่ใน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 ชุดนี้เนี่ย มีทั้งไก่สวยงามกับไก่ที่ออกเป็นพันธุ์ไข่พวกซิลกี้พวกไก่ญี่ปุ่น
อ๋อ
ก็จะเป็น เป็นไฮไลท์ของที่เนี่ยที่ที่เขาน่ารักเขา เขาอยู่อย่างอารมณ์ดีเขา
เหมือนเหมือนหางเครื่องลูกทุ่งเลยอ่ะ มีฟูฟู
<laughs>
หลังจากที่เราทำไข่เจียวพ่อเลี้ยงเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เราก็เอามารับประทานกันใน
ฮะ
ร้านอาหารของเรา ก็มีทั้งเครื่องดื่มเครื่องดื่มอันนี้คือเป็นหม่อนที่เราเก็บกันมาตอนเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นมันมีชื่อว่าเอ่อ Mummery Mojito ฮะ
อ๋อ
นะฮะเป็น signature ของที่นี่ด้วย
ครับ
นะฮะ นะเรา หลังจากที่เราได้เดินชมแล้วมันรู้สึกร้อนหรือรู้สึกอะไรเนี่ยพอมาดื่มเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกสดชื่น
คือมันชื่นใจมากเลยคุณผู้ชม
นะ ฮะฮะ ฮะ
คือเปรี้ยวก็ไม่ได้เปรี้ยวนำมากคือเปรี้ยวพอดี แล้วก็ มีกลิ่นของหอมด่วนหรือเขาเรียกว่าสะเอ่อ
ฮะ เอ่อสะระแหน่
สะระแหน่
สะระแหน่
พอผสมกันแล้วมันลงตัวมาก
แล้วเราก็ใส่ผสมน้ำผึ้งไป นั่นด้วยนะฮะ
แล้วเราได้กัดเนื้อของ ลูกหม่อนไปด้วย
ครับ
อืม ชอบผมชอบมากผมชอบอันนี้จริงๆ
เห็นไหม
ส่วนอันนี้เป็นเมนเมนูอะไรบ้างนะครับ
เมนูตัวเนี้ยเราเรียกว่าเอ่อขนมปังหน้าเปิด
ครับ
แล้วเราใส่แฮมชีสแล้วก็แฮมกับชีสแล้วก็นี่เป็นเห็ดเห็ดซึ่งเราก็ปลูกในในในฟาร์มของเรา
ในฟาร์มของเราเหมือนกันเหรอฮะอ๋อ
นะฮะเป็น เอ่อเห็ดชีสกันนะครับและส่วนของนี่นี่ก็คือลูกหม่อนกับเอ่อ
ครับ
peanut ไอ้ถั่วนะฮะขนมปังหน้าหน้าถั่วแล้วก็หน้า เออลูกหม่อนนะฮะแต่ลูกหม่อนอันเนี้ยเราไปไปเชื่อมเป็นแยมไปแล้วนะฮะ
ครับ เขาเขาต้องถือถือข้างไหนนะครับ จริงๆแล้วอย่างนี้แหละฮะ
ครับแล้วแต่เรา
แล้วแต่ถนัดใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับแล้วแต่นะฮะ
เดี๋ยวจะขอชิมอันนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ขนมปัง คือกรอบนอกนุ่มในครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
คำใหญ่ไปไหม นี่เป็นผลผลิตของเราในฟาร์มเลยนะครับ เด็กต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้คือถูกใจเด็กๆเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม ชอบ
อ่าลองชิมลองชิมขนมปังหน้าเปิดที่เป็นแฮมชีส
ส่วนอันนี้นะฮะ
ซึ่งเป็น เมนูที่เราก็อยากแนะนำนะฮะที่นี่
เอาตรงๆส่วนตัวเป็นคนที่คือเป็นคนเหนือกับขนมปังผมไม่เท่าไหร่แต่พอผมมาเจอที่นี่แล้วแบบคือมันโอเคอ่ะ
ครับ เราใช้ขนมปังอย่างดีนะฮะที่ที่ที่มามาในฟาร์มเราและอีกหน่อยเนี่ยก็จะมี
ครับ
เมนู เพิ่มเพิ่มขึ้นจาก farm to table กันนะฮะ
ครับ
from farm to table เนี่ยเราจะผลผลิตของเราที่ในฟาร์มเนี่ยเอามาเป็นเครื่องปรุงเป็นอะไรต่อมีอะไรใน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 ฟาร์มเรา นะฮะ
อืม คือดีทั้งสามอย่างแต่ถ้าเรียงลำดับเนี่ย อันนี้คือ number one ยังไงมาคุณต้องสั่งนะครับ อร่อยจริงๆคุณสุนทรคือฟาร์มของเราก็อยู่ในโครงการ We Love เชียงใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อ We Love เชียงใหม่เนี่ยก่อตั้งมาด้วยเอ่อ ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐที่ที่มาช่วยสนับสนุนซึ่งเราทำงานด้วยร่วมกันด้วยดีนะฮะ
ครับ
ภาคของเอกชนก็ ตั้งแต่ผ่านโควิดมาเนี่ยทุกคนก็ลำบากแต่ก็มาทุ่มเทกำลังแรง กำลังใจให้ช่วยซึ่งกันและกัน
ครับ
ทำให้เกิด We Love เชียงใหม่ซึ่งโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านเป็นผู้สนับสนุน และก็ทาง การท่องเที่ยวและการกีฬาท่านผอท่านก็เต็มที่กับกับกลุ่มของ We Love chiangmai เพื่อให้มันเกิดมิติในการท่องเที่ยวและการช่วยเหลือของผู้ประกอบการ
นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมมาที่นี่ก็จะได้รับส่วนลดอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับในส่วนนี้
สำหรับการมาเที่ยวที่นี่นะครับ
ครับ
คุณสุนทรย้ำอีกทีครับว่าฟาร์มของเรานั้นตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
ฟาร์มของเราที่ตั้งอยู่ในบ้านใหม่บวกค้างนะฮะ
ครับ
เอ่อใน area พวกนี้ก็ไม่ไกลจากในตัวเมืองหรือเอ่อเลยเรือนใจยองมาหน่อยแล้วก็เข้ามาทางเอ่อบ้านใหม่บวกค้างเราจะมีชุมชนอีกชุมชนหนึ่งซึ่งอยากจะแนะนำว่าเขาเรียกว่าว่า ป่าตาลซึ่งในชุมชนนั้นก็เป็นชุมชนยองซึ่งเขารื้อฟื้นมาได้ระยะหนึ่งละเขามีวิถีนววิถีท่องเที่ยว เราเราสามารถที่จะท่องเที่ยวและเชื่อมโยงมาสู่ฟาร์มได้เลยและนั่นคือเป็นจุดประสงค์ของฟาร์มด้วยที่เราอยากจะทำให้ชุมชนมีการเชื่อมโยงกัน
ครับ
ก่อนก่อนที่เราจะไป นั่นนะแม่กำปองซึ่งแม่กำปองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะ traffic เขาเขาคนเขาเยอะเขาอะไรเนี่ยเขาจะได้สามารถที่จะ ระบายมามามาท่องเที่ยวในในในที่ฟาร์มนี้ได้เลย
ครับคือผมคุณผู้ชมที่นี่จุดถ่ายภาพคือเยอะมาก
นะฮะ ครับ
แล้วคุณสุนทรก็ขยายพื้นที่ปรับปรุงอะไรอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วก็
ครับ
คือจะเป็นบ่าวสาวเป็นหนุ่มสาวอะมาเที่ยวด้วยกันก็ได้หรือจะเป็นครอบครัวมาเหมือนที่เอกไปเล่นในกิจกรรมรับรองว่าเด็กๆก็สนุกเหมือนกันคือมาที่เดียวตรงนี้ก็จบครบทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็สามารถมาเที่ยวกันได้ตลอดวันนี้รายการเช็คอินถิ่นเหนือนะครับต้องขอบคุณคุณสุนทรและสถานที่ถ่ายทำในวันนี้โคคูนฟาร์มอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณคุณสุนทรครับ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน
อย่าลืมตามมาเที่ยวกันคือขับรถแบบหาง่ายมาก
ครับ
จี พี เอส ก็สะดวกแล้วนะครับแล้วก็มาเล่นกิจกรรมตามที่ผมได้เล่นไว้อันนี้แค่บางส่วน
ใช่ครับ
ยังมีอีกเยอะนะครับยังไงตามกันมาเช็คอินครับแล้วก็ดูย้อนหลังรายการของเราได้ทาง Channel ของเช็คอินถิ่นเหนือวันนี้เวลาหมดแล้วละครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะไปเช็คอินที่ไหนติดตามกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ